สวัสดีครับพบกับผมรายการไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ประวัติขุนพันธรักษ์ราชเดชตอนที่สาม หากสืบเรื่องราวถอยหลัง จะเห็นได้ชัดว่า เสือในยุคสมัยก่อน ไม่ได้เกรงกลัวต่ออาญาแห่งกฎหมายเท่าไรนัก ด้วยเหตุที่สภาวะสังคม ที่บีบครั้นอย่างหนึ่ง และความยากจนอย่างหนึ่ง แต่ทั้งหมดนั้น เมื่อผู้ใดทำผิด แล้วก็ต้องถูกดูดเข้าวงเวียน แห่งคำดิ่งลึกลงไปอีก การยอมมอบตัวหรือการยอมจำนน จึงแทบไม่มีให้เห็น ฉะนั้นการเปิดฉากไล่จับกันอย่างเอาเป็นเอาตาย จนถึงขั้นวิสามัญ ฆาตกรรม จึงกลายเป็นเรื่องปกติ ในสังคมยุคนั้น มากมายเหลือเกิน ที่เกิดการเสียเลือดเสียเนื้อ ในการเข้าปะทะกัน ของทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจและฝ่ายเสือร้าย แต่นายตำรวจผู้หนึ่ง ที่สร้างวีรกรรมไว้ การปราบปรามเสือร้ายทุกทิศทาง ทำให้เกิดฉายาว่า รายอคชิ ซึ่งคุณสัมพันธ์ข้องสมุทร ได้บันทึก คำจำกัดความของรศ.ประพล เรืองณรงค์ ผู้เชี่ยวชาญด้านภาษาศาสตร์ ของมหาวิทยาลัยสงขลา ไว้ว่า เป็นวีรบุรุษพริกขี้หนู ซึ่งหมายถึง พลตำรวจตรีขุนพันธรักษ์ราชเดช มือปราบเสือที่เลื่องลือชื่อในอดีต มีนักข่าวได้เข้าสัมภาษณ์ พลตำรวจตรีขุนพันธรักษ์ราชเดช ไว้ในวันที่ห้า ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ขุนพันธรักษ์ราชเดช นับเป็นแบบอย่างตำรวจไทย ที่น่ายกย่องข้อมูลต่างๆจากนี้ เสมือนเป็นแผ่นหน้าประวัติศาสตร์ แห่งวงการตำรวจไทย และเป็นทั้งข้อ สติเตือนใจ ให้อนุชนรุ่นหลัง ตระหนักถึงเสืออาชญากรแผ่นดินที่ไม่ควรเอาเยี่ยงอย่าง ก็จบไปแล้วนะครับ หากข้าพเจ้าบรรยายผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับขอบคุณครับ